Dance like there's no tomorrow.
สวัสดีครับผม ouandius นะครับ กลับมาพบกับความแห้งแล้งกันอีกครั้งนะครับใน Arid วันนี้เนี่ย part นี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นไปทำ quest ต่อไปนะครับ ก็คือ ต้องไปซ่อมบันไดแล้วก็ทำ ภารกิจต่อไปที่โรงงานด้านบน แต่ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวผมจะเตรียมตัวให้พร้อมก่อนนะครับ จะ เตรียมน้ำเตรียมอาหารให้พร้อม เพราะว่า ต่อไปเนี่ยกลางคืนเนี่ยเราจะออกมาเดินพลุกพล่านเนี่ยไม่ได้แล้ว เพราะมันอันตรายนะครับ ว้ายแดดหายแล้วกลับบ้านดีกว่า กลับบ้านกลับบ้าน เอ้ย ตอนนี้เนี่ยผมทำอาหารนะครับ แล้วก็น้ำว่านหางจระเข้ไว้พร้อมแล้ว ที่เหลือก็ เดี๋ยวจัดของอันไหนไม่จำเป็นก็เอาไว้นี่ก่อน แล้วเดี๋ยวพอพรุ่งนี้เช้าผมจะออกเดินทางขึ้นไปข้างบน คืนนี้เราต้อง แอบอยู่กัน ไอ้นี้มีหิน เนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะขนพวกเครื่องมือนี้ไปให้หมดเลย โอเค รอพรุ่งนี้เช้า มาอีกไหมวันนี้ มันจะมาอีกปะวะ มากี่โมงวะ ต้องฟังเสียงมันไว้ไม่รู้มันมาจากทางไหน ตัวก็มองไม่เห็น มันมากี่โมงเนาะ หรือว่าคืนนี้มันไม่มา ไม่เห็นมันมาเลย เสียวเหมือนกันนะเนี่ย หรือว่ายังมืดไม่ได้ที่ มันมากี่โมงวะ ทำไมคืนนี้ไม่มาวะ เนี่ยดูดิ ตื่นเร็วมากเลย คนเรามันต้องนอนประมาณ 6-8 ชั่วโมงสิ ตื่นตีสองอีก หิวน้ำ เฮ้ย ทำไมคืนนี้มันไม่มาวะ อะไรวะ มาเป็นบางคืนเหรอ น่ากลัว เสียวๆไง เฮ้ย ทำไมอยู่ดีสั่น เอาแล้วไง โอ้ย มาตอนเช้าอีกแล้ว อ้าว ทำไมมันเหมือนไม่มีอะไรเลยล่ะ พายุทรายบัก อะไรกันครับ เอา <laughs> มาพร้อมแดดเฉย ในเมื่อเช้าแล้วเราก็ เตรียมตัวออกเดินทางเลย ทนแบกน้ำหนักหน่อย โอ้โหเชียร์2โอเค เชียบบันไดที่ต้องซ่อมคงไม่ใช่อันนี้ใช่ไหม อันนี้น่าจะขึ้นได้เลยนะ อ๋อ มีอาหารกับเกลือด้วย เอาเก็บไว้หมด เนี่ยค้อน pickaxe เนี่ยเอาไว้นี่ ไปดีกว่า <laughs> หนักเกินขนไม่ไหว ตรงนี้ใช่ไหม ตรงนั้นเหมือนเป็นบ่อน้ำพุร้อนเลย ไปได้ป่าวะ ไปไม่ได้ ข้างล่างมีซากปรักหักพัง มีแท้ง น้ำ
I need to get out of the sun.
อ๋อ
Going wacky.
แอบกัน ทาครีมไหนครีม เราเตรียมตัวมาอย่างดี เศษเหล็ก ถั่ว
Looks like that way out is a bust. Wonder if I could fix those stairs and that bridge up.
โอเค ไม้8อัน ไม้8อัน เดี๋ยว
Hey, kitty.
ไหน ไหนวะ ไหนวะ มันทักใครวะเนี่ย อ๋อ ทาสแมว นี่นะครับ จุดจบของทาสแมว <laughs> กระดูก เอาไปทำมีดหน่อย มีจดหมาย ลูเซียที่รัก มีรอยเท้าเข้ามาในนี้ด้วย อ๋อ แย่แล้ว แสดงว่า ขึ้นมาถึงบนนี้เนี่ย ไอตัวเนี่ยเข้าบ้านได้นะครับเนี่ย เวรกรรมมันไปแอบตรงไหนวะ เก็บ มี6แล้วมี6แล้วใช้8แต่นะ ไม้ขาดอีก2แถวนี้มีไหม นั่นไง จะได้ เดี๋ยวพอ ซ่อมเสร็จแล้วไปหาเตียงนอนดีฟ่า โอเค เสร็จแล้วนี่เสร็จแล้วเหรอเนี่ย โอ้โห โอเคขึ้นมาแล้ว ต่อไป ตามหาดินประสิวนะครับ โอเคเดี๋ยวเราอาจจะต้องปักหลักข้างบนนี้เดี๋ยวผม มีจดหมาย ริคาโดจดหมายของริคาโด
A caring son and two loving parents. They will never know what happened to him.
พวกนี้เหรอนี่ไงคนเหมืองทั้งหมด มีรูปแมว ไปหาเตียงนอนก่อน ง่วงมาก ไหนว่า ในนี้เนาะอันนี้มีโต๊ะครับ เดี๋ยวต้องซ่อมไปนอนก่อน หาหญ้าอีกหนึ่งต้น มีน้ำด้วย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม มีจดหมายอีกแล้ว บนนี้จดหมายเยอะเนาะ เฟอร์นันโด เดี๋ยวนอนก่อนพักสายตาแป๊บ อุ้ยติดติด เดี๋ยวผมจะไปขนของจากสะพานมาเก็บไว้ที่นี่แล้วกัน ไอ้นี่ก็ต้องซ่อม เศษไม้ เศษไม้กับไม้แผ่น ตึ๊ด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  เดี๋ยวนะ ผมเอาฝากไว้ตรงไหนเนี่ย ตกใจนึกว่าหายหมด เดี๋ยวต้องเก็บเศษไม้ด้วย โอเค เดี๋ยวผมขนของมาไว้ที่นี่ก่อน มาฝากไว้ก่อนมันหนักมากเลย เริ่มมืดแล้วด้วย ดีเลย ไม้กับสแคปแล้วกัน พวกเครื่องมือ เอ้ย ผมว่า ผมได้ยินเสียงคำราม นั่นไง ได้ยินปะ โชคดีที่เราขึ้นมาข้างบนแล้วนะ มันจะขึ้นมาบนนี้ได้ไหมเนี่ย เสียงอยู่ไหนวะ นี่ไง ขึ้นได้บอกวะ เออ เหมือนโง่ เนี่ย ถ้าผมอยู่ตรงนี้ล่ะ เว้ย มันมีกี่ตัวก็ไม่รู้นะ เพราะเรามองไม่เห็น ปล่อยมันเดินไป เรามาสำรวจโรงงานกันดีกว่า สำรวจมันมืดๆเงี้ย เอาแบบคร่าวๆเนาะ ในนี้มีอะไร มีอาหาร ตรงนี้ล่ะ มีกระดูก มีน้ำ โอเคเลย ดีมาก ดีมาก กินก่อน อ้าว เหมือนจะมีถังละอึกแล้วมั้งเนี่ย นี่ไง โอ้ย ซอปีเตอร์ ข้างบนนี้ไม่มีเตาเนาะ จะได้ทำอาหารข้างบนได้ แต่ไม่มี โอ้ย โอ้ย เก็บ อะไรตรงนั้นอะไร อ๋อ มีซากสัตว์เก็บมาด้วย เราเดินฝั่งนี้กันแล้วกัน แล้วค่อยย้ายไปฝั่งนู้น ฮะ ลงไปตรงนี้ได้เหรอ ดูข้างบนก่อน เกลือเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ดีจัง ไอ้นี่ใช้เท่าไหร่ก็ไม่รู้ เก็บไว้ก่อน เขาให้ตามหาก็เก็บไว้หมดเลยอะ หนักอีกแล้ว อุ้ย ใต้นี้มีอะไรปะ จึ๊บ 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 ตรงนู้นมีอีกหนึ่งกอง เอา
<sighs> I should get some rest soon.
ง่วงอีกแล้ว ตรงนี้มีอะไรเดี๋ยว เก็บไว้หมด ไหน มีหม้อ เศษเหล็ก ถุง มีผ้า มีเศษเหล็ก เอ้า เดี๋ยวยังไม่ได้หยิบ มีถั่วกระป๋อง อ๋อ นี่ไง อ้าว ยาไม่พอ สวยแล้วกู ข้างบนนี้คงไม่มีใช่ไหม ผมจะไปฉกตรงนี้นะ จะรีบฉกแล้วรีบขึ้นมา อ๋อ ไม่ต้องลง ถึงอยู่ โอเค ฮ่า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  มันโง่ มันโง่ ซ่อมเตียงแล้วนอนก่อน พรุ่งนี้เช้าค่อยว่ากัน มึงครวญคางไปเหอะ วันนี้อะไรไม่รู้ วันนี้ไม่ได้ดู เดี๋ยวแป๊บนึง ต้องนอน ต้องนอน นอน3ชั่วโมง เอ้ย ตี 5เลยอะ หิว กินอันนี้เลย อิ่มๆเลย แล้วก็อันนี้อะ แล้วก็ดื่มน้ำ เติมตะเกียงซะหน่อย เดี๋ยวหมด โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูห้องตรงกลางนะครับ เนี่ย ห้องเนี่ย
I should be able to craft a flare gun with these tools.
Quest ต่อไปนะครับ ให้ craft flare gun ไหนมี Metal Work Table เหรอ เนี่ยเหรอ อ๋อ ต้องซ่อม น่าจะเป็นโต๊ะ craft แบบใหม่ นี่แล้วเราก็มาเจอไอ้ตัวนี้ มึงอยู่รอดมาได้ยังไงเนี่ย อ้าว
Oh,
เวรกรรม
aren't you adorable?
<laughs> เอ้ยเดี๋ยวตอนกลางวันค่อยดู โอ้ดีเลย เช้าแล้วเช้าแล้ว ไหนหนูขอดูอีกที นี่ไง
Hey. Oh, aren't you adorable?
ไอตัวนี้เรียกว่าวิชคาชานะครับเป็นสัตว์ฟันแทะชนิดหนึ่ง คล้ายๆกระต่าย แล้วก็เรียกว่าเป็นกระต่ายทะเลทรายก็ได้แหละ มีโน้ตด้วย เป็นเทพเจ้าโบราณเหรอ
This is madness. I must leave this place as soon as possible.
เอ้า ไม่ใช่ผมจะหยิบของครับนี่ นี่ละขอ ไหนครบยังครบแล้ว โอ้ได้โต๊ะคราฟแบบใหม่ นี่อะไร นี่น่าจะเป็นดินปืน แล้วผมต้องคราฟ flare gun ใช่ไหม flare gun ไหนวะ นี่ flare gun ต้องใช้ Metal Frame แล้วก็ Flame Gun Machinist แล้วก็ Flare แล้วก็ Wooden Handle ใช้ค้อนในการสร้าง โอเค อย่างแรกคืออันนี้ Metal Frame โอเค ของเราน่าจะมีครบเลยนะเนี่ย อันนี้2อันใช่ไหม เดี๋ยวไปทำก่อน Compound 2อัน อ้าว ซัฟเฟอร์นี่เราต้องไปหาว่ะ เนี่ย ซัฟเฟอร์เนี่ยหาจากไหนวะ เวรกรรม เดี๋ยวนะ มีอะไรอีก ที่เราพอจะทำได้ อันนี้ใช้ซัฟเฟอร์ ไอ compound เนี่ย metal โอ้ใช้ scrap เยอะว่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปเอาของมาดูก่อนว่าเราจะสามารถทำอะไรได้บ้าง ที่จากของที่เรามี นี่ ตรงนี้ เดี๋ยวดู ตรงนี้ก่อน เรายังไม่ได้มาดูตรงนี้ นี่ไงซัฟเฟอร์ได้อีกอันแล้วพอดีเลย น่าจะทำ ดินปืนได้อีกอันหนึ่ง เดี๋ยวนะ เอ้ย แอบไม่เนียน ในนี้ อ๋อ ผมเก็บไม้ไว้ ไม้ยังไม่ได้ใช้ ใช้ scrap ใช้ scrap กับค้อน จากไอ้นี่ด้วย ไอ้ถังนี้เราดูยัง อ๋อ ประตูนี้ก็เปิดได้นี่หว่า <laughs> ประตูผุผุ อ่ะ ทำเลย มีอะไรทำได้มั่ง นี่ไง นี่ อันนี้ทำได้แล้ว ครับ อันนี้ก็ทำได้ อันนี้ด้วย โอ้ใช้ตะขอทั้งสองอัน ตอนนี้เราขาด flare กับ wooden handle อันนี้ต้องใช้ไม้กระบอง2อัน flare นี่ก็ต้องหาไอ้นี่อีก compound นี่อีกอะ ซึ่ง compound เนี่ยเราต้องใช้ ซัฟเฟอร์ เนี่ย โอเค เดี๋ยวเราจะไปตามหาซัฟเฟอร์กันนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องฝากของไว้ก่อน โอเค สำหรับ part นี้นะครับ ผมขอตัดไว้เท่านี้ก่อนละกัน เดี๋ยวมันจะยาวเกินไป เอาเป็นว่า ซัฟเฟอร์เนี่ย เดี๋ยวเราจะมาตามหากันใน part หน้านะครับ แล้วก็ใครอยากติดตามว่า part หน้าเราจะมาเจออะไรกันอีก ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ไว้นะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ